ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เปิดภาพยืนยันเเต้วไฮโซหลวงเคยออกงานเดียวกันในวันวิวาห์มิว นิษฐาเหลือเพียงความทรงจำสำหรับเเต้วณฐพรและต้นอาร์ตที่ได้จบความสัมพันธ์กันเป็นที่เรียบร้อยหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สิบสี่ ปี ซึ่งแหล่งข่าวจากคนใกล้ตัวบอกว่าสาวเเต้วเป็นฝ่ายบอกเลิกหนุ่มต้นเนื่องจากความสัมพันธ์ไม่มีการพัฒนามาสักระยะหนึ่งตรงกันข้ามกับเพื่อนๆในแก๊งที่เริ่มทยอยแต่งงานมีครอบครัวกันเกือบหมดแล้ว ซึ่งมีข่าวออกมาว่าหลังจากสาวเเต้วโสดปุ๊บก็มีไฮโซตระกูลดังรุมขายขนมจีบสาวเเต้ว โดยแจ็คกะรีนได้ออกมาเปิดอักษรย่อสามไฮโซคนดังที่มีอักษรย่อว่ากอไก่ทอทหารหอหีบหนึ่งในนั้นคือหลวงพสุลิปตพัลลภ หากย้อนไปในวันแต่งงานของสาวมิว นิษฐาและไฮโซเซนสาวมิวได้โพสต์รูปหนึ่งที่สาวเเต้วจับมือสาวมิวขณะเดินเข้าแต่งงานซึ่งในภาพก็มีมุมเล็กๆที่ถ่ายติดไฮโซหลวงด้วย